ก็กลับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมUNLuckyBoyเช่นเดิมนะครับก็วันนี้เราก็อยู่กับร้านPrakitRerollเหมือนเดิมนะครับก็เราก็มาสุ่มเกลือเช่นเดิมนะครับก็อยู่กับพวกพี่น้องชาวเกลือ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ ID Wuthering Waves นะครับสั่งเป็น ID 90 บาทเนาะ แป๊บแป๊บ ตรงนี้ก็จะมีการสั่งจำนวนการสั่งซื้อนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้ ปึ๊บแล้วเราก็ใส่อีเมลเพื่อรับสินค้านะ เราจะมี2บัญชีในการชำระเงินคือบัญชีธนาคารกสิกรนะครับก็ใส่ โอนตามสลิปที่มันขึ้นนะครับแล้วก็ใส่สลิปโอนเงินตรงเลือกไฟล์นี้ครับแล้วก็ยืนยันชำระเงินไปเลย ส่วนตัวผมเนี่ยจะโอนผ่าน True Money Wallet นะครับ True Money Wallet ก็คือการใส่ซองกระเป๋านี้ครับ เราใส่ซองกระเป๋ากันไปเลยครับยืนยันชำระเงิน โอเคครับทีนี้มันจะขึ้นหน้านี้เราก็คัดลอกไปนี่ครับปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ บางคนเอ้ยพี่ทำไมผมหาไม่เจอหายไปไหนไม่รู้ผมเผลอกดออกโอเคเราก็เข้ามาใน อีเมลครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ว่าเราสั่งซื้อ ID ไปครับ ปึ๊บแป๊บนึงนะ นี่มันก็จะขึ้นตรงนี้อย่างผมเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้แล้วเราก็กดตามนะครับ นี่มันก็จะอยู่ตรงหน้านี้หมดเลยครับ ทีนี้เราก็เข้าไปในเกมกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาใส่อีเมลนะครับที่เราได้มาจากตัวโทPrakitRerollนี่ครับก็กดใส่นะครับ ต่อด้วย รหัสผ่าน เราต้องใส่ตรงนี้เนาะ ปึ๊บเราคัดลอกก่อน รอแป๊บนึงนะครับ โอเค ปึ๊บ เราก็ลบตัวข้างหน้าไป ฟืบโอเคจากนั้นก็เราก็ล็อกอินเข้านี่ครับ ฟึบ ปรี กดให้ครับทุกอย่างนี้ครับก็แล้ว complete option นี้ครับแล้วก็กดแค่นี้ครับ อย่าเพิ่งกดเข้านี่ครับแต่ลืมไหมครับว่ามันอยู่เซิร์ฟไหนครับ โอเคมันอยู่เซิร์ฟเชลนี่ครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ confirm ไป แต่ไม่ใช่ทุกอันนี้ครับต้องดูด้วยครับว่าเซิร์ฟไหนเข้าเซิร์ฟเชลเซิร์ฟไหนเข้าเซิร์ฟเอเชียนี่ครับ alright โอเคอย่าลืมรับกันด้วยนี่ถ้ามันมีอะไรขึ้นมา ยิ่ง เพิ่งกลับมาเนี่ยเราต้องรับนะครับรับไปหมดเลย โอ้ยเฮียลืมหมดแล้วผมไม่ได้เล่นเกม Wuthering Waves นานมากก็ตั้งแต่อัดคลิป3 เดือนแบบผมไม่ได้เล่นอีกเลย เรามากดตรงนี้กันนะครับเช็คตัวละครเราเนี่ยครับ เอาเช็คกดผิด เช็คตรงนี้ใช่ไหมโอเคเมื่อตรงตามปกนะครับเมื่อ29ถึง30กว่านี้ครับ แล้วก็อย่าลืมเช็ครับตรงจุดหมายด้วยเนี่ยรับให้หมดเคลมออ โอเคหลังจากนั้น เราก็มาเช็คในคลังนี้ครับคลัง backpack เลื่อนลงมา ตรงนี้นั่นเลย ปึ๊บให้โอเคนะครับเม็ดกาชา มีอยู่10นี่ครับแล้วก็เม็ดกาชาแถววอมีอยู่59นี่ครับแล้วก็มี นั่นแหละครับไอ้เหี้ยกูอ่านไม่ออกเลย มันไม่เหมือนกันเชนมันอ่านอันยักษ์ ยากนิดนึง โกตรงไหนวะ อ๋อดีโอซุม มีน้องแว่นด้วยนะส่วนผมจะสุ่มตัวใหม่เลยคาร์โลต้าแคโรต้าแคโรต้าใช่ไหมแคโรต้าแครอทคาร์ลอตคาร์ลอตต้า กูว่าเขาตีกูแน่
ไปจะรีบสุ่มรีบสุ่มรีบไป ผมการันตีว่า50โลได้เชื่อผมดิ
โอ้โห
せば、
อี
心は自然と沈む。
โอ้
心が沈まれば、
ย ไม่ไม่ไม่
人は自然と悟りを開く。
จริงจริงซินจริงซินฉันไม่ต้องการเธอเลยเธอไม่ต้องเสนอหน้าออกมาก็ได้จริงๆแล้วนะ
จริงๆแล้วเธอเป็นสิ่งที่ฉันต้องการเลย โอ้โห น้อยใจ มาถึงที่เถอะมาถึงที่เถอะมาถึงที่เถอะ ว้ายว้ายมาครับมาครับมาครับมา อุ้ย ช้างลึกเลย
เลย ลึกเลยอ่ะลึกเลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วครับ คาร์ลอตต้าของเรา
運命が仕組んだこの出会いで。私はこうしてオファーを提示しました。断ることなどできますまい。
<laughs> ขำอะไร ไอ้ มันสวยนะแต่มันขูดกูเยอะมากเลยอะพูดจริงๆด้วยมันขูดกูเยอะมากเลยแครอตต้าของเรา สวยนะแต่ขูดกูเยอะเกินไปหน่อยนึง เธอสวยเธอดีเธอทุกดีทุกอย่างยกเว้น ตอนสุ่มไอ้เหี้ย เธอขูดผมจะหมดตัวเลย แป๊บนึงนะ ผมยังอยากสุ่มต่อว่ะ ผมว่าผมยังมีดวงสุ่มต่อ เชื่อผมดิทุกคน เชื่อผม ผมเชื่อผมต้องได้ตัวน้องแว่นเว้ย เชื่อผมดิ เชื่อผม ทุกคนเชื่อต้องเชื่อผมเลยเว้ย ผมรู้ผมต้องได้ตัวน้องแว่นแน่ๆ ทุกคนต้องเชื่อใจผม น้องแว่นของพี่พี่มาแล้ว โอ้โห น้องแว่นมาว่ะ
トレーニングでも健康管理でも大歓迎さ。俺が手伝おう。
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
これは
โอ้ย
ごひいき様。今日は何がご入り用で？
โอ้ย ตึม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 
獅子舞の開演だ。諸悪退散、諸願成就。
โรเจอร์ อ้าวเฮียกูลืมไปไม่เหมือนนี่มันนะ มันเหมือนกันจริงๆลืมตัวขอโทษขอโทษ ทีมไงวะ ทีมนี่ ควิกทีม เอาตัวนี้เข้ามา เอาตัวนี้ออกไปก่อน เอาตัวนี้ออกไป เอาตัวนี้เข้ามา compress เอ้ย เราปรับสูงหมดทำไมมันภาพกากนี่วะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม Wuthering Waves นะครับ เราก็สุ่มได้น้องมาเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้ เราว่าเรานึกว่าเราจะไม่ได้นะ มันหลุดไปแล้วรอบนึงอ่ะ ก็ทีแล้วที่ไม่ได้หลุดลึกขนาดนั้น ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ ID ดองโลหรือรีโลเนี่ยครับ อยากที่จะสั่งซื้อ ผมจะทิ้งลิงก์เว็บให้นะครับ มีการสั่งซื้อแบบเป็นตัวด้วยนะ ผมกระซิบบอก ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับ ไม่รู้รอบไหน see you นะครับ เจอกันใหม่ครับ
これも音の力ね。やっ。
มาเจี๊ยบ
臨機応変。
แล้วกูเล่นต่อแล้ว เจอกันใหม่ครับ